สวัสดีครับผม materia วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง mod เทอราเรียที่ชื่อว่า Super Terraria World ก่อนอื่นเลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ด้านล่างซ้ายนะครับ มีทั้งหมด 6 บรรทัด เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันก่อนดีกว่าว่าแตกต่างกันยังไง 3 บรรทัดบนนะครับจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดที่มีการครอบโฆษณา 5 วิ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้สร้าง mod นี้นะครับ อันนี้แนะนำเลย ส่วนด้านล่างก็จะไม่มีโฆษณา แนะนำให้ดาวน์โหลดด้านบนนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้สร้าง mod เนาะ มาดูบรรทัดแรกกันก่อน อันแรกนะครับจะเป็นแบบ Windows ลงแบบ auto อันที่ 2 จะเป็นแบบ Windows เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะไม่เป็นการลง auto นะครับ เราโหลดมาก็จะได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่ง แตกไฟล์ออกแล้วก็จะต้องนำไปวางในที่ที่ถูกต้อง อันนี้แนะนำให้โหลดอันที่2นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นระบบปฏิบัติการของ Linux ให้แนะนำโหลดเป็นอันที่ 2 เลย หลังจากโหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มา ชื่อก็จะประมาณนี้เลย แล้วแต่เวอร์ชันอะไรนะครับ จะเป็น Super Terraria World แล้วก็ตามด้วยชื่อเวอร์ชัน ให้เราคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมา หลังจากแตกไฟล์ออกมานะครับ เราจะได้ไฟล์หลักๆอยู่ทั้งหมด 4 ไฟล์ อันแรกเลยจะเป็น Content อันที่ 2 จะเป็น STW Player อันที่ 3 จะเป็น STW World แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Terraria เป็นตัวเข้าเกมนะครับ หลังจากนั้นเลย ต้องไปหาพื้นที่ที่เราลง Terraria ไว้ก่อนนะครับ ปกติเลย ก็จะลงใน My Computer Drive C แล้วก็ Program Files นะครับ แต่ว่าในที่นี้ของผมได้ลงไว้ใน Drive D แล้วก็ Program Files หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ Steam เลื่อนหาไปที่ Steam App แล้วก็ Common หลังจากนั้นก็เลื่อนหาตัวเกมที่ชื่อว่า Terraria เข้าไปสำหรับใครไม่ทันก็ค่อยๆพอสวิดีโอดูไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็นตัวเกม Terraria ของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นผ่าน Steam แล้วหายากหาลำบากหาไม่เจอนะครับ แนะนำเลยให้ไปที่ Steam แล้วก็ Terraria คลิกขวาเลือกคุณสมบัติ แล้วก็ไปที่ไฟล์ภายใน เลือกอันบนสุดเปิดหาไฟล์ภายใน ก็จะได้หน้าต่างเหมือนกันเดะเลยนะครับ โอเค หลังจากเปิดหน้านี้ออกมาแล้ว ก็ให้กลับมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ คราวนี้ก็สำหรับใครที่จะลง mod เนี่ย แนะนำให้ backup ไว้ก่อนนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้กู้ข้อมูลคืนได้นะครับ โอเค หลังจาก backup เรียบร้อยแล้ว เราก็นี่เลยเลือกที่ไฟล์ content ลากขึ้นมาลงทับไปเลยนะครับ แล้วก็กดตอบตกลงไป หลังจากนั้นก็ให้มาที่ตัวเข้าเกมชื่อว่า Terraria ให้ rename นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่น เพิ่มเข้าไปคำว่า backup เรียบร้อยแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ Copy ตัวเกมที่ชื่อว่า Terraria Copy ลากลงมาใส่เลย แค่นี้เราก็จะได้ตัวเข้าเกมแล้วก็ตัวคอนเทนต์แล้วนะครับ เท่ากับว่าเราใช้ไป 2 ไฟล์แล้วเนาะ หลังจากนั้นก็เราจะต้องเข้าไปที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่คอยเก็บพวกไฟล์ต่างๆของเซฟเรานะครับ เราจะเข้าไปที่เหมือนเดิม My Computer Drive C แล้วก็ User ตรงนี้นะครับแล้วแต่เลยว่าตอนลง Windows ใช้ชื่อคอมพิวเตอร์นั้นชื่ออะไร ในที่นี้ใช้ชื่อว่า Gap นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปเลย ตามด้วย My Document แล้วก็ My Game หลังจากนั้นก็หาตัวเกมที่ชื่อว่า Terraria นี่จะเป็นไฟล์เก็บข้อมูลต่างๆของเซฟเรานะครับ ก็อย่าลืม backup ไว้ก่อนก่อนที่จะลงเนาะ โอเค กลับมากันที่ตัวที่เราดาวน์โหลดไว้อีกครั้งหนึ่ง ให้เรา Copy นะครับ เจ้าตัว STW ทั้ง Player และก็ World ทับไปที่นี่เลย เรียบร้อย แค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นการลง mod นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดพวกนี้ลงไปเลย กลับมาที่ตัวเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Steam App Common แล้วก็ Terraria ให้เรากดเปิด Terraria ที่เรา Copy มาวางไว้นะครับ Terraria ก็จะเข้าเกม และตัวเกมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะมีการโหลดโค้ดนิดหน่อย แต่สังเกตได้เลยว่าตอนนี้ลง mod เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าโลโก้ด้านบนเขียนว่า Super Terraria World ส่วนเมนูก็จะแตกต่างออกไปจากเดิมนะครับ ก็จะเป็น Adventure Mode นี่ก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง mod Super Terraria World อย่าลืมนะครับก่อนที่จะลง mod backup ไฟล์เก็บไปด้วยเผื่อมีปัญหาในอนาคต ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลง mod กันได้อย่างไม่มีปัญหานะครับสำหรับใครที่เป็นปัญหาก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้นะครับสำหรับใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามซีรีส์ Super Terraria World ก็ติดตามได้ใน Channel เลย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ